ได้เรียกร้องผ่านรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติ ให้ประชาชนทุกคนช่วยกันนำประเทศผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน พร้อมช่วยกันทำให้ประเทศปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นบ่อกเกิดของทุกปัญหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือประชาชนผ่านรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติ ให้ช่วยกันทำให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้น และอดทนรอเวลา ซึ่งรัฐบาลและคสช.กำลังนำประเทศกลับสู่ประชาธิปไตย และทำให้บรรยากาศบ้านเมืองเป็นปกติ
ประเทศไทยของเรานั้นกำลังอยู่ในห้วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการหยุดทบทวนตัวเองสำหรับการปฏิรูปประเทศไปสู่พัฒนาที่ยั่งยืน ก็อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกภาคส่วนนะครับ ต้องร่วมกันใช้ความอดทนและเพียรพยายาม แล้วก็ร่วมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็มีความสามัคคีร่วมใจกันทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ โดยเราอาจจะทำได้หลายอย่างด้วยกัน การแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน รับฟังกันในช่องทางที่เหมาะสม แล้วก็ละทิ้งประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง รัฐบาลเองก็จะสนับสนุนกระบวนการปฏิรูปประเทศไทยอย่างเต็มที่นะครับ ด้วยการสร้างการเรียนรู้ในทุกระดับ ในขณะที่คสช.ก็จะรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและการปรองดองนะครับ เพื่อให้กับกระบวนการเดินหน้าประเทศไทยของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
พลเอกประยุทธ์ยินดีที่องค์กรนานาชาติปรับอันดับของไทยเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของการทุจริตคอร์รัปชันให้ดีขึ้นถึง 17 อันดับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลยังเดินหน้าแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างจริงจังต่อไป เพราะการทุจริตเป็นต้นตอของปัญหาในประเทศ รวมถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม พร้อมขอให้ทุกคนช่วยกันปฏิเสธการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น หากพบเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันที
ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้นถือว่าเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนของชาติ เนื่องจากว่าการทุจริตนั้นจะเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆของประเทศนะครับ อีกทั้งทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวด้วยนะครับ ซึ่งสะท้อนถึงวิกฤตการณ์ด้านคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคม ทุกภาคส่วนนั้นต้องให้ความร่วมมือช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเอาจริงเอาจังนะครับทั้งรัฐบาลเอกชน ประชาชนข้าราชการองค์กรต่างๆนะครับ ช่วยกันดูแลในเรื่องนี้ทั้งผู้ให้ผู้รับมีความผิดทั้งคู่นะครับช.ก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับ เพื่อจะบูรณาการกำกับดูแลทั้งในเรื่องการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของภาครัฐทั้งระบบนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นอาจจะมีการดำเนินการอยู่บ้างแล้ว แต่การบริหารจัดการนั้นค่อนข้างจะ กระจัดกระจายอยู่นะครับในหลายหน่วยงานอาจจะไม่มีเจ้าภาพหลักที่ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ จะได้ให้รวด
พลเอกประยุทธ์ยังขอให้ทุกคนเคารพสิทธิ์และการแสดงความเห็นตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งขณะนี้สภาปฏิรูปแห่งชาติและคณะกรรมาธิการยกร่างกำลังช่วยกันวางรากฐานของประเทศและยังไม่มีข้อสรุป ทั้งนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกฝ่ายช่วยกันเสนอความคิดเห็น
ประชาธิปไตยนั้นก็คงไม่ได้หมายความเพียงว่ายึดหลักเสียงข้างมากอย่างเดียวนะแล้วก็พยายามที่จะทำไงให้มีเสียงมากขึ้นนะจนกระทั่งหลงลืมนะบางครั้งก็หลงลืมเสียงข้างน้อยนะเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีหลักประกันให้เสียงข้างน้อยด้วยนะครับให้เขาได้รับสิทธิขั้นพื้นฐาน แล้วก็ต้องได้รับการเคารพ จากเสียงส่วนใหญ่ด้วยนะครับเสียงข้างมากก็ต้องไปไม่ไปละเมิดหรือก้าวก่ายสิทธิเสียงข้างน้อยเสียงข้างน้อยก็ไม่ต้องไปเกะกะละลานกับเสียงข้างมากอะไรทำนองเนี่ยเพราะเป็นคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการปฏิรูปประเทศ นะครับในทุกมิติการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเป็นความพยายามร่วมกันนะครับของครม.คสช.สนช.สปช.และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งในรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับนี้ก็จะมีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับผมบอกแล้วว่าต้องคิดถึงประชาชนก่อนแล้วก็ย้อนขึ้นมาที่ว่าจะไปสู่กระบวนการเข้าสู่อำนาจอย่างไรแล้วไปหากระบวนการตรวจสอบความโปร่งใสกันว่ากันมา
นายกรัฐมนตรียังวิงวอนให้เกษตรกรเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และอย่าออกมาประท้วงโดยเฉพาะราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำที่มีผลเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัว ซึ่งรัฐบาลพยายามหาหนทางช่วยเหลืออยู่ เพราะไม่ต้องการเห็นประชาชนกลุ่มใดได้รับความเดือดร้อน ถ้าเกิดนับจากตอนนี้